Hello guys กลับมาพบกับรายการ English with Jennifer ใน อี พี ที่สองนะคะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ ครูพี่ Jennifer นั้นมีเทคนิคในการทำข้อสอบนะคะ หรือแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง present simple และ present continuous มาฝากน้องๆกันนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนนะคะกำลังเกิดความสับสนแล้วก็ไม่รู้จะเติมอะไรดีนะคะ เวลามีแบบฝึกหัดเกี่ยวกับว่าให้เลือกระหว่าง present simple หรือว่า present continuous นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น she จุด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  fruit every day และวงเล็บ eat มาให้นะคะ น้องๆในประโยคนี้เนี่ยจะเลือกเติมเป็น present simple หรือ present continuous กันดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่าแน่นอนค่ะสำหรับในประโยคนี้นั้นน้องๆต้องเลือกเติมเป็น present simple นะคะ เพราะว่าในประโยคนี้นั้นมันจะมีคำว่า every day ที่แปลว่าทุกวันนะคะ เป็น keyword ของ present simple นั่นเองนะคะ ดังนั้นน้องๆก็เอา eat ที่อยู่ในวงเล็บนะคะ มาเติม s นะคะ และเติมเข้าไปในประโยคก็จะเป็น she eats fruit every day นะคะ เป็นโครงสร้าง present simple ค่ะ มาต่อกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อย่างประโยคนี้ค่ะ I จุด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  movie now แล้วมีวงเล็บ watch ข้างหลังนะคะสำหรับประโยคนี้น้องๆคิดว่าจะเลือกเติมเป็น present simple หรือว่า present continuous ดีคะ ติ๊กตอก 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 โอ้แน่นอนค่ะ จะต้องเลือกเติมเป็น present continuous นะคะ เพราะอะไรนะหรอคะ เพราะว่าในประโยคนี้มันมีคำว่า now นะคะ now แปลว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ เป็น keyword ของ present continuous ดังนั้นน้องๆก็ไปเติมในประโยคให้เป็น I am watching movie now นะคะ เห็นไหมคะสำหรับเทคนิคในการทำนะคะ เวลาเราจะเลือกเติมว่าเป็น present simple หรือว่าเป็น present continuous นั้นง่ายนิดเดียวนะคะ เราสังเกตแค่ keyword เอาเองค่ะสำหรับใน อี พี หน้านะคะครูพี่ Jennifer จะมี keyword ของ present simple กับ present continuous นะคะ มาต่อกันให้น้องๆ ได้รับชมกันค่ะ ติดตามชมกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย